ใจโปป่ะไอ้เหี้ย
เอา
แค่แปลกๆหรอกกูตอแหล
อะไรวะ ว่าพี่โปอีกโอ้โหอ่ะอ่ะลองเงียบๆทุกคนเลยดิมันมันจะเป็นยังไง
พูดอะไรเลยนะ
แฮ่
แฮ่
เงียบ
แมปเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เชี่ยปั๊ม quest น้อยไป
เออกูว่างั้นแหละ หัวเราะทำเหี้ยอะไร
ไม่คือ คือแบบกำลังกำลังอยู่นิ่งๆแบบเฮ้ยแม่งจะมีใครพูดไหมสักพักไม่มีคนพูดจริงๆ โอ้ยเหี้ย electric มืดชิบหาย
โอ้โหไอ้เหี้ย นี่
รับเลย
เดี๋ยวไปยังไง
กูก็งงพี่พีไทยเข้าได้ไงวะ
เอาพี่งงไปหมดเหรอ
อ่าตรงนี้ไม่มีทางออก
เข้าอะไร
ไม่หมายถึงว่า อ้าวปิด
พี่บีมพี่บีม
เข้าทางนั้นไงกูเดินติดตะข่ายมึงเห็นไหม
แม่งก็ต้องเดินอ้อม
อ้าวก็
แม่งมัวแต่มองแบบ
มันมีประตูเข้าอยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ยเอ้ย
อย่างกรอบเลยไอ้เหี้ย
มองไม่เห็นไง
ขอโทษกูไอคิวต่ำ
ไอคิวต่ำ
กูเล่นเพื่อความบันเทิง
เพื่อความบันเทิง You see
ไม่มีใครไม่มีใคร
in the water
ไม่มีใครจะมาดูที่เครื่องที่ประที่ประจรหน่อย
อยู่ดีๆก็เป็นลม
in the water
อ้าว
เดี๋ยว
ไม่อันนี้ the border อันนี้มัน underground
underground
อ
เอ็มเนี่ยืมาดูนี่หน่อยเร็วเอ็มใกล้ๆเนี่ย
ม
มาไหนไหนดูอะไร อะไรวะ
ใกล้ๆด้านด้านขวาด้านขวา
ขวาโอเค
ขวาอ่าแล้วก็ลงไปไปดู ขึ้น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 มึงเลยแล้ว ช่องทางตรงนั้นเออเข้าไป
โอ้
เฮียอะไรเนี่ย
กูตาย
บอกทางไอ้เหี้ยโอ้
โอ้โหเชี่ย
ไอ้ เหี้ย ผีบอกทางไอ้เหี้ยกูหลอนเลย มันสื่อจิตโทรจิตกับกู กู
แม่งเอ้ย
กูไม่รู้กูเดินตามผีกูแค่นั้น <laughs> กูไม่ต้องถามว่ากูเจอศพได้ไงกูเดินตามผีบอกเข้าใจไหม
ไอ้พลไม่น่าไปบอกเนอะเว้ยให้เขาเดินมาเจอเองธรรมชาติป่ะ
ฮะ อ่ะ
เอ้ย
Impostor กี่คน
จะบอกยังไงก็ไม่มีใครรู้อยู่แล้วว่าใครเป็น
พอเตอร์สองคนไม่ใช่เหรอ
สองคนดิเจ็ดคนเออ ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แม่มีตัวไอด้วยคนที่ฆ่ากู
กูกูไม่เห็นคนคิดดีๆจูนี่สแกน ไอเนมก็เพิ่งวิ่งมาดูเออกูเห็นเพทายกูที่ที่กูเดาแล้วก็มีมีแต่เพเพไอคุณเพทายกับคิดดีๆเนี่ยกูดูกล้องอยู่
เออ กูเพิ่งมา
อะไรวะทำไมกูต้อง
เออ
ไอ้เหี้ยอะไรคิด
ไอ้เหี้ย
กูวิ่งมาเออเออ
คิดดีๆคิดดี
เอาด่านนี้มีกล้องด้วยเหรอวะกูไม่รู้
เฮ้ยคิดฉายาได้ละ
กูนั่งดูกล้องอยู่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 ก็มีศพมาให้กูเห็นนี่กูก็ว่าอยู่กูก็
ไม่
นึกอยู่ว่าไอ้ใครจะไปโหวตเพราะว่าพอดีเลยไอ้คุณชีวิต
เนี่ย
โอเค
บอกให้ไปโหวตพอดี
พี่ลีม
ไม่มีอะไรโอเคได้ได้
ในที่ที่จุนพิมพ์อ่ะ
แม่งคิดชื่อนามแฝงให้ตัวเองได้ละชีวิตแห่ง
กูสคริปต์
เอางี้กูจะโหวตคุณเพทายใครจะโหวตตามกูก็โหวตซะ
เดี๋ยว กูโหวตตัวเองด้วยก็ได้อะ
กู skip <coughs> กูไปแล้ว
โหวตใครโหวตใคร
แม่งผีโหวตด้วยได้ไหม
อ่ะกดผิด
โหวตตัวเองดีไหมเนี่ย
อีมันก็โหวตเอคนฆ่าได้ดิ
พูดเล่น โหวตตัวเองไปเลย
โหวต โหวตใครโหวตใคร
เออกูโหวตตัวเองนี่แหละ
ไอเนมมึงไปไหนมา
โหวต skip เนี่ย
ผมเพิ่งเดินลงมาจากทางอะไรวะขวาซ้าย
เนม
ซ้ายเออ
เนมเดินลง
เอาโหวต
ทางซ้าย
มาจากข้าง
แล้วใครโหวต skip
เดินมาแล้วก็
ล่าง
ไว้ไอสัตว์
ลงมา
เนมเดินลงเนมเดินลงมาจากข้างล่าง
ไม่มีใครตาย
อืม ข้างล่างสุดเลย
ว่าคนที่กด skip เป็นฆาตกรแหละ
มาทางไหนวะ
เฮ้ย
ขวาซ้ายทางทางอ่ะไอ้เหี้ย
เออผี ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลเฮีย
จะตามจิตชีวิตคนคนฆาตกร
เออ ลงลาวาได้ไหมเนี่ยอยากตาย
จะตามมึงอยู่นะ กูจะตามมึงอยู่นะกูจะตามอาฆาตแค้นมึง
อยากตายอ่ะลงได้
แล้วกูจะตามไปฆ่ามึง เนี่ยอยู่ตรงหน้าอยู่เนี่ย
หักคอแม่งเลยเหี้ย
ให้ตามไปดูเนมดีกว่าเอ้ยเนมเนี่ยโทษ
เนม
แล้วอะ
ว่าท่าฟ้า
ก็จอฟอ
พูดใหม่ดิพูดใหม่ดิ
ก็ทอฟอ
ลิ้นพันจะดิ
ว่าท่าฟ้า
ไอ้เหี้ยอีกนิดเดียวกูจะพูดแหนมแล้ว
ก็ใช่เรียกแหนมก็ได้นะ
เหรอ
แต่นี้ก็ชื่อแหนม
quest หมด เงี้ยว
ลุงโพกินข้าว
อืมอร่อย
ลุงโพ
ดูโบกิน
ลุงโพ
แหนมทำอะไรลูก
โอ้ย
โอ้ย
โอเค ลุงโพกินข้าว
เฮ้ยผีลอยนอกกรอบได้ปะ
เกมนี้แพ้แล้วไอ้เหี้ย
นะ
แหนม ฉันก็หา
ใคร
อยู่
ใครบอกพี่ไอ้โบมึงพูดถูกมึงพูดถูก
I love you baby
ไอ้สัตว์
I love you baby
กูไม่ได้เป็นเลยอะตั้งแต่กูเล่นมา
น่าสงสาร
วันเนี้ย
อันนี้คือใครอ่ะสีม่วงอ่ะ
โอ้โห
อ๋อพี่ใจ
ม่วงก็ใช้ไงใช้ใช้ติดที่วง
เราคู่กันอีกแล้วอะไรวะ
สิทธิวงศ์ สิทธิวงศ์
แม่งเดี๋ยวนะกูชี้ทางให้ฆาตกรมามา report แล้วเนี่ย
โอ้ยสัส
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไปฟัง
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยสัสกูลืมปรับ
ไปฟังกันมาบ้าง
ลืมปรับอะไรอีก
quest อะ
อะไรนะลืมปรับ
ลืมปรับ
quest ทำไมวะมันปรับยังไงวะ
ลืมปรับ quest
quest มันน้อยไป
เอาแม่งให้มันแม่งเต็มหน้าจออะ
เออกูจะเอาให้เต็มหน้าจอเลยยี่เนี่ย
เออ quest น้อยๆเนี่ย
เอาแบบ
เหมือนหลังจากที่พี่เป็นฆาตกรพี่ดูสะใจมากเลยนะ
เหรอ โอ้ย
เออแม่งหัวเราะไม่หยุดเลย
มึงรู้ไหม มึงรู้ไหมสะใจจนกูปวดหัวแล้วเนี่ย
กูไม่ได้เป็นไง
ปวดหัว
กูไม่ได้เป็น
ปวดหัวจริงตอนเนี้ย
เออ
โอ้ยเฮีย
ไหนดูนี่ซ่อมตรงไหนอ๋อนี่ซ่อมตรงนี้ ซ่อมไงวะ อ๋อ แบบ คือแบบ
เชื่อว่า
เชื่อไหมเดี๋ยวแม่งก็ต้องมีคนมาเล่าฆ่ากู เดี๋ยวแม่งจะต้องมีคนรอบฆ่ากูเอ๊ะปรับตัวอุณหภูมินี่ปรับยังไง
ยูใช้โอเค อุณอุณหภูมิเหรอ
อ่า
ไม่รู้
อุณหภูมิมันจะมีบอกอยู่ว่าให้กดไปถึงเท่าไหร่อืม
ใครดูกล้องอยู่มึงโคตรฉลาดอะไอ้สัส
แป๊บหนึ่ง ขอร้องนะฆาตกรอย่ามามารอบฆ่ากำลังฝึกเล่นครั้งแรก
ไม่สิไม่สิไม่สิ ถ้ามึงไม่รู้คือโคตรโง่แค่ต่างหากไอ้เหี้ย
ไม่ดูคือโง่ ประตูเหี้ยเลย
กำลังฝึกเล่นครั้งแรก จะไม่ใครมาฆ่ากูเลยขอร้อง
ไอเนมมึงพลาดแล้วเว้ย
จำได้เลยไอ้พลแม่งเล่นกับไอ้พลน่ะแม่งแบบ
นะโมพุทไธ ไปที่ไหนหาที่นั่น
เล่นเล่นยังไงวะกูรู้เลยเล่นยังไงของมันคืออะไร
เออแล้วจะมาพูดให้คนอื่นเขารู้ทำไม
ไหมมันตั้งแต่สมัยก่อนไอ้พลที่เล่นแรกๆอ่ะ
เออเออเออ
เพทายถ้าคุณฉลาดพอโอเคไม่ละ กูกำลังจะชมเลย
แต่ทำไมทุกคนมันหายไปไหนหมดเนี่ย เฮลโล โอ้แต่อยู่เงียบๆอย่างนี้ก็ดีนะ
มึงไงเงียบก่อน
ทำไมไม่ได้วะ
ไม่มีสมาธิควรสมาธิ
เฮ้ ยเหี้ย
สมาธิ ไอ้สัตว์ดันลงเอ้ย
ดีๆต่อหน้าต่อตาด้วยนะฆ่ากูต่อฆ่ากันต่อหน้าต่อตา
เรื่อง
โอ้ย
กูกรู
มันไม่ปรับ quest เหรอ
กูกรูกูกรู
ถ้าลืมปรับเป็นกูฮาเลยนะ
เออลืมไปกูว่าเลยนะ
ไม่ปรับ quest เหรอ
เออลืมปรับ
โอ้
เอาอีกแล้ว
เออ
ทำเค้กก่อน
แม่งเลย เอ่อเอสตูปิโด
อืมโอเค
Underwater
เนมเนมเป็น
underwater
impostor เบื่อไหมโอ้
เอา
มินิคอย underwater
ไอเนมเป็นไอเนมเป็น
ทำไม
ว่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ทำไมทำไม
เกือบ
ทำไม
ใจเย็น
กุญแจที่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้กูรู้แค่ว่าไอเนมเป็น
กูไม่ได้เป็นปั๊มยังไม่มีศพอะไรเลยกูทำ quest อยู่
เนมเนม เนมจะเป็นได้ยังไงเนมไปทำ quest ข้าง
ไม่ไม่ไม่
กูทำเออกูทำ quest อยู่
แม่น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 
ปาล์มไอสัตว์กูว่ามึงแล้วไอ้เหี้ยมึงเป็นทั้งทีใช่ไหม
ๆเนมทำ quest อยู่ข้างๆเราอะใช่ไหมเนม
เอาใจเย็นใจเย็นไปเจรจากันก่อน
เนม
โอ้ยเหี้ยแล้วครับไอสัตว์
เจรจาคุยกันก่อน เงียบกันก่อนเงียบกันก่อน
แล้วแต่เหอะไอเหี้ยโหวตกูไปเหอะงั้นน่ะไอเหี้ยถ้าคิดว่าเป็นเยอะๆแล้วมันจะเป็นอีกอ่ะแล้วแต่เหอะ
พล โหวตพล
เงียบเงียบเงียบเจรจากันก่อน
โหวต
ไม่ชื่อกูทำ quest อยู่โอ้โหห่วยกูเพิ่ง
อ่าอ่าตอนนั้น
เนมยืนอยู่
ทำเสร็จด้วย
ก็ทำ quest อยู่
ข้างๆเราอะเนมอยู่ข้างๆเราอะเน
คิด
อะไรใคร
มจะฆ่าใครได้วะ
ดีๆอย่างมา
เนมยืนเนมทำ
เออ
quest ข้างๆเราอะเนมจะไปฆ่าใครได้ไงวะ
กูทำ quest อยู่ เออกูใส่กุญแจเสียบอยู่บอกเมื่อกี้อยู่
เดี๋ยวนะไอ้พามไอ้พาม
อ้าวแล้วสกายคอสใครอ่ะ
เอาเอา เอา
เนมก็เลยออกมายังไม่ถึงวีแล้วก็มีคนตบตุ่มมันจะเป็นไปได้ยังไงวะ
มันเป็น
มึนตึ๊บเลย
มึนเนี่ยตอนนี้ปวดหัวมากเลยเนี่ยโอ้ย
เนมมีใครจะลงหลุมไหมนะ
เดินมาเลยเดินเดินตามกูเลยสองคนน่ะเดินตามกูเลยไม่เชื่อ ไม่ใช่สองคนนะเป็น impostor ไอ้เหี้ยอะไรนะไม่เอานะไอ้สัตว์
อืม
ไม่เอานะงั้นน่ะ
What อย่างนี้ก็ได้เหรอ ติดตามหน่อย
Underwater
เงียบเงียบ
ไอ้เหี้ยกูไม่กูก็ไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นอ่ะแม่งกูตายมาสี่ห้ารอบแล้วมั้ง
เงียบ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 ดีเนม
Underwater
อ่าไม่ใช่เดินมาสองคนดิอ่ะสามสี่คนอะเดินมาเป็นสิบคนเลยมาไอ้สัตว์
Underwater
ไอ้พวกโง่มึงออกมาดิ
Underwater
เราเว็บกูรีโหลดข้อมูลอยู่
เดี๋ยวกูเลย เทป is super strong
In the water
เลิกแล้วพอพอพอทำงานต่อ
โอ้ยโอ้ยคันหัว
เอาแล้วในยานยังไม่มีใครซ่อมเหรอ
ต่างไปซ่อม
หยุด หยุด อยู่ตรงนั้น
ซ่อมตรงไหนวะ ไอ้ที่มันขึ้นแจ้งเตือนนี่คือมันซ่อมตรงไหนวะ
โอ้ยอยากตายวะอยากตาย
อ๋อไม่รู้
<laughs> อยากตาย
ก็ได้ตายสองอย่างด้วยแหละ
<laughs> อยากตาย
impostor ก็สนองความต้องการเขาหน่อยนะ
หยุด
เนาะ
หยุด อยู่ตรงนั้น
รับประกันหนึ่งจุดล้าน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 ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน
คุณเข้าไปในห้องนั้นคุณพลาดนะเว้ยไอ้เหี้ย
ลุงโพ
กูตายแน่นอน
ลุงโพกินข้าว
อดเว้ย
<laughs>
เอาผมมีสแกนนะ
อ่าดูดูดู
หยุด หยุด
อื้อหือ
สแกนนี้ครับ
อ่า
อยู่ตรงนั้น
สงสัยผมอะมาสแกนเลยครับ
โอเค เรียบร้อย
มาครับมา
ไอ้เหี้ยกินเสาหน้า
มาสแกนเลยครับผม
สแกนเหรอ
เออมาสแกนผมเลย
จริงดิ ไปทำภารกิจก่อน
ผมแบบไว้ใจได้เลยผมแบบอีโนมาแต่ไกลเลยอะรถกดนั่นฟื้นเข้าใจปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไปทำภารกิจก่อน
quest หมดแล้ว
อ่ะ
ทำภารกิจก่อน
อ่ะได้ยังมาดิ ยังไงวะ
อ่ะพี่ยังดูอยู่
เคยเห็น
มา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 
เคยเห็นพวกแบบข่าวโจรกรรมไหมสามสี่ปีที่แล้วเขาเคยโจรกรรมแต่พอมาปีที่แต่พอมาปีนี้เขาคิดดี <laughs> คิดกับคิดดีเขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้ใช่ไหม
เออเห็นไหมคิดดูอ่ะเร็วๆคนดีเร็วๆได้ยังอ่ะ
โศกนาฏกรรมไม่ไม่ต่ำกว่าห้าล้านดูศพกศพ
ไม่ไม่ไม่ quest สแกนมันรับได้แค่คนเดียว
เอา
เพราะข้างในมันอันตราย เอ๊ะคนตาย
อืม
เอ๊ะ
อืม
ไอ
คนตาย ไอ้พลเหรอ
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเห็น
ใครถือกล้องเอ้ยใครดูกล้องพูดแค่นี้ดีกว่า
แล้วเนมใครตกไอ้เนมตายตอนไหนเนี่ย
มีคนดูกล้องอยู่พูดดิ
ไม่น่าเลยลูก
มีคนดูกล้องด้วยเหรอ
ไม่ใช่ impostor ดูกล้องเหรอ
เอา
อ่าเฮียอะไรงั้นอะ
เอา ชิบหายแล้ว
ดูด้านเรากันเลย
ตอน
กูเนี่ยเป็นคนดีกูเลิฟแต่ว่าแม่งแค้นกูไล่เฮียเอาศพที่สองเอาแรกเลยเฮีย
ตอนแรกกำลังเม่อๆอยู่ว่าแบบเอ๊ะเมื่อไหร่จะมีคนสักพัก
กูรู้เลย
ยังไงผมก็ปลอดภัย
ไอ้เหี้ยไม่มีคนตาย
<laughs> มีคนตาย
ไอ้เฮียแค้นกูละกูว่า
ยังไงผมก็ปลอดภัย
แล้วทำไมต้องมาโหวตที่กูด้วยวะ
What
คิดดีๆหรือเปล่านะคิดดีๆหรือเปล่า
คือยังไง อาฆาตแค้น
เฮ้ยคิด
นะ
กันเรื่องไงวะ
ดีๆคิดดีๆ
ไอ้คิดดี
อืม
<laughs> หมายถึงหมายถึงให้พวกคุณอะคิดดีๆ
ขอโทษ ใจเย็นไอ้ยอดชาย
ไม่ใช่กู
เดี๋ยวอ๋อ
ๆอ๋อ
sorry baby
ใจเย็นไอ้ยอดชาย
ถ้ารอบเนี้ยจับไม่ได้สักคนหนึ่งอะเกมจบแล้วนะเว้ยบอกให้
อืม
ตาย
เกมจบนี่คือ
พี่บิมพี่บิม
ใคร
อะไร
เดี๋ยวจบตอนนี้ผมออกแล้วเด้อ
ทำไมอะ
ผม ไม่รู้ดิ
เอา
ไม่ออกไอ้สัส
กูว่าต้องโหวตกูชัวร์ๆเลย
โนอ่ะโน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 
ไม่รู้ผมว่าจูนี่อ่ะ ผมไม่เห็นจูนี่เลย
เออหรือเปล่าวะ ใช่ปะ
เออ
เออ
ไม่แต่ ไม่แต่เมื่อกี้จูจูนี่
คุณเพทายคุณสิเอคุณชีวิตแล้วก็ผมอยู่ด้วยกันแบบมันห่างนิดเดียวห่างนิดเดียว
กูพูดว่าคนที่ กูจะขอพูดหน่อยมันผีแบบว่า คนที่ฆ่ากูตอแหล
แต่ผมว่าคุณชีวิตอาจจะมีมันอาจจะมีสิทธิ์นะเพราะว่า ตอนแรกที่ผมยังไม่วิ่งมาพี่แกวิ่งไปก่อนผมใช่ไหมแล้วทีนี้เหมือนแบบ อ่ะถ้าสมมติพี่แกเป็นนะพี่แกก็จะไปฆ่าไว้ปุ๊บแล้วทีนี้มันอยู่หน้าประตูใช่ไหมแล้วทีนี้ผมผมพวกผมวิ่งกลับมาปุ๊บวิ่งวิ่งไปทางเดียวกันพี่ชีวิตอะ
อ่า
แล้วนี่พี่ชีวิตก็คือแบบวิ่งกลับมาแล้วแบบเฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งแล้วแบบเหมือนว่าเฮ้ยเชี่ยแม่งมีคนมากูเลยกลับว่าเฮ้ยเชี่ยศพประมาณนี้อันนี้ทฤษฎีผม
อ่า เออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตอนแรกผมกำลังเหม่อลอยอยู่ไงว่าแบบต่อไปจะทำอะไรต่อแล้วพอสักพักแม่งเพิ่งเห็น
เท่านั้นกัน
ลองเวิร์กแล้วแล้วกัน
เพิ่งเห็น
ลอง
อาการมือใหม่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเพิ่งเห็น
อาการมือใหม่
สรุปจูนี่ดูกล้องอ่ะทำไมจูนี่ถึงรู้ว่าเขาคิดดีๆ ใครดูกล้องอยู่ เพราะมันไม่มี
เอา
เอา
ใครบอกเลยว่าใครดูกล้องอยู่ไอ้เหี้ยกูจะรู้ไหมเนี่ย
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
อย่างนี้ได้เหรอ
แบบ
แฟบ
ว่าไปลาวาก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
โอ้โห
ว่าแล้วชีวิตจริงๆด้วย
โห
วู
ไอ้เหี้ย
้
นู่นคิดดี
คิดดีๆเนี่ยคิดดีๆคิดดีๆ
ดีๆเพราะว่าอยู่ที่ดีๆเป็นหรือเปล่านะ
ๆคุณคุณคิดอ่ะเขาฆ่าแต่ผมไม่ฆ่าเพราะผมไม่อยากฆ่าใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนชื่อก่อนคิดดีๆมันยังไงไม่รู้อะ
เอานายใช้นั่นแหละนายใช้ชื่อชื่อจริง
อ่ะอ่ะอ่ะชื่อบริสุทธิ์เลยอะหยุดอยู่ตรงนั้น
กูไปขายเออแหละ กูไปขายไก่เค
ยืมบอกกูเก่ง
เอฟซีดีกว่ามาทำงานอวกาศดีไหมเนี่ย โอ้โห
โห
โอ้โห
เดี๋ยว เอ้าเหลือกี่คนเนี่ย
เหลือ เหลือห้าคน
อ๋อ
อยากได้ quest เยอะใช่ไหม
<laughs> แม่งเอ้ย
หมุนเยอะเลยขนาดนั้น
มึงทำจนตาแฉะเลย
โห
<laughs>
ไม่ทำละขี้เกียจ
ไอ้ปลาแม่งแกล้งกูป่ะวะเนี่ย
กูไม่ทำแม่งแหละขอไอสัตว์รอให้คนอื่นมาฆ่าเนี่ย
ท้อ เออแต่ก็
ไอ้เหี้ยรอ
โดดลงหลุมเลยได้ไหม
อยากตายอ่ะ
หมดความสุข
กูอยากตายอ่ะ
พี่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 
เอ้าแม่งเลยอีกโอ้ย
ใช่
เหม็นไหมล่ะ
ไปละไปละไม่อยู่ละ
เหม็นเหม็นเหม็น
ไม่อยู่แล้ว
เออไปด้วยไปด้วย ไอ้เหี้ยกูไม่อยากตายด้วยกูไปด้วยไอ้เหี้ย
พ้นอย่า ไอ้ยา
แต่ต้องให้แยกทางใจทางมันใช่ไหม
ไอ้ยาเออเออเออปลอดภัยเลย
อยู่เป็นเพื่อนด้วยดิ ไอ้เหี้ย
ไอ้ปาล์มเว้ยจะตามมาทำไมเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด
ปาล์มมันตามมา
อยู่กันอยู่กันอยู่ร่วมกันอยู่ร่วม
เออร่วมกันร่วมกันจะได้ปลอดภัยที่สุดในโลก เฉย มัน มัน โอเค
เอียงวะ
ช่วยด้วย
โดน โดนกระสุนวงจักรกูแน่
ช่วยด้วย พลช่วยด้วยพล
อะไร
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
นี่จะให้กูช่วยอีกเหรอกูไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น
ไอ้เหี้ย จะทำ
ไม่ไว้ใจแต่ก็อยู่ร่วมกันไปก่อน
อ่ะมามาอยู่กับพี่มาจะได้ทำภารกิจง่าย
ไม่อันตราย
ๆอันตรายอ่ะ
ที่ที่อันตรายคือที่ที่ปลอดภัย
อาจจะปลอดภัยก็เฮียแล้ว
ปลอดภัยกัน ไม่โคตรหลอนน่ะไอ้ปาล์มวิ่งอะไร เอ้ย
อืม
เฮ้ เป็นไงน่าสงสัยนะ
อ๋อเอ้าระบบไฟเหรอ
น่าสงสัยอันเนี้ย
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณไม่ได้ทำไมคุณมาอยู่หน้าผมได้วะเมื่อกี้คุณยังอยู่หลังผมอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้เขาเขา
ฮะ
ฮัลโหลคะ
เดินผ่านผมไปด้วย
เฮ้ย
เมื่อกี้คุณยังอยู่หลังผมอยู่เลย
เดี๋ยว ฮะ
อ๋อสวิตช์
เดี๋ยวนะ
ทำไมคุณมาโผล่
ยังไงอ่ะ
แรกเปล่า
ห้องหน้าผมอ่ะ
อ๋อโอเค
มันมีรูด้วยเนี่ยตรงเนี้ย
เรา
วะ
ผมไม่เห็นพี่บีมอ่ะ
ผมเข้าห้องได้ยังอ่ะ
พี่บีมอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยยา
ไอ้
อย่าง
พี่
ผมกลัว
นี้ก็ได้
บีมอยู่ไหนอ่ะ
ผมกลัวแล้ว
บีบีม
เอาไง
เล่นอยู่หรือเปล่า
เล่นอยู่เล่นอยู่
ที่นี่มันมีเงื่อนงำนะเนี่ย
เล่นเสร็จแล้วพักมาด้วยนะ
ไอ้เหี้ย อยู่ๆไม่ก็มาโผล่หน้าหน้ากูเฉยเลยไอ้เหี้ยกูสะดุ้งเลยสัส
ฮะ
เล่นเสร็จแล้วพักมาด้วยเด้อ
เมื่อเมื่อกี้คุณเบบายคุณเบดาว่าเอ้ย quest เพิ่งเสร็จเลยไอ้เหี้ยแล้ววิแล้วแบบผมวิ่งนำมาก่อนใช่ไหมเพราะว่าผมทำเสร็จก่อน
เฮ้
แล้วนี้อยู่ๆอยู่ๆนางมาโผล่หน้าผมเฉยเลย
เดี๋ยวนะ
แม่งจำ
แบบแก
หัว
สเกร์
เปิดประตูมาเจอ
หน้าตรงไหนวะ
จำสเกร์
กันไปพอดีเลยไอ้เหี้ย
ตรงไหนตรงนี้อะนะ
เออตรงนี้แหละตรงไหนก็
เนี่ยนะ เฮ้ยหนูไปลงห้องล่าง
ไม่รู้กูไปอะไรเหี้ยใครปิดไปไม่รู้กูไปละ
หนูลงห้องล่าง
โกยเอาอะไรเหี้ย
ใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยกูโดนขัง
โอเค
เออเออโดนขังไปซะไม่น่าไว้ใจเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เออเอ้ยมีคนอยู่อืมไม่พร้อมช่วยได้ไหม
อ้า
วัดอะไรเกิดอะไรขึ้น
อย่า
ชิบหายแล้ว
อย่ากูตายหลายรอบแล้วขอร้อง
ก็จะโกงทำไม
ไปแล้ว
กูไม่ได้อย่า
พี่นั่นแหละอ่ะพี่เป็น impostor บ่อยกว่าหนูอีกจ้า
ทำไมคุณได้ quest เดียวกับผมหมดทุกอย่างเลยวะ ไอ้
มัน
ทำไมทำไมแต่คนไม่หัวเราะ
ไม่รู้
แล้วแบบไอ้ย่ำอยู่ๆมาโผล่หน้าห้องกูอย่างอันนี้ช็อตเมื่อกี้กูงงจัดเลย
ดู
เอ้ากูไม่ไหวแล้ว ไอ้บามอยู่กูนี่กูจะกดแล้วนะ
หนูไม่ได้เป็น
กูไม่รู้
เดี๋ยวขอเล่า
โอเคภารกิจเรียบร้อย
โอ้ แล้วใครเป็นวะใครเป็นวะ
ใครเป็น
ชีวิตโอเคโอเคโอเค
ไอพล ไอพลอ่ะ
เออ
เชื่อเชื่อหนูยังว่าหนูไม่ได้เป็น
ไอ
แล้วเมื่อกี้คุณมุดท่อมายังไงวะ
ไม่ได้มุด
อ๋อแสดงว่าไอปาไม่ได้ไม่ได้เป็นแน่นอนเลย
ค่ะ <laughs>
ใจอะไร
แม่งเอ้ยเห็นใครไม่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  ไม่ไม่
ไอสัตว์ผมคงเป็นบิวสวิปมั้ง Freak Tape is underwater
อ่า
And water
underwater
And
แต่กินข้าวนานกูนึกว่าข้าวติดคอตายห่าแล้วแม่ง
water
โอ้ยอีสัตว์อีสันหมาอย่าทัก
Freak Tape
กูก็บล็อกหมดแม่งไอ้เหี้ยนี่ทักเก่ง ทั้งวันมีไม่ทักตอนกูเล่นเกมนี่ทักกันเก่งเหลือเกิน
ดี Freak Tape is also very strong
Effective is very super strong
อ่ะให้พี่แก้แก้ไม่เป็น
โอ้ยติดติดติด
เสพติด
คนละติดแล้ว
ไอ้เนี่ย อะไรของมึงเนี่ย
อ๋ออันนั้นกดเปิดค้างไว้อะ ใครเนี่ยไอ้ใครมันเริ่มพี่เลนปิดไฟวะ
ปิดประตูไม่พอยังปิดไฟ
ไอปิดไฟวะมองไม่เห็นเลยฮะ
ไอ้งา เฮ้ยอันนี้เขาทำยังไงวะเนี่ย
ไอหน้ากะละมัง
กดเปิดค้างไว้เปิดค้างไว้เปิดค้างไว้เลย
โอเค
โอ้โหไฟไม่มืดมืด Break tape is super strong
Super strong
คนละสตองกันแล้ว
สตอง บอง
เปิดไม่ได้
เปิดได้
ก็เหรอ เราหน้ากัน
อืม
เอ้ย
เออ ทำไมจูนเดินออกมาพร้อมกับกดเลยวะ
ฮะ
ทำไมมันจังหวะมันพอดีกันจังวะ เดินออกมาปุ๊บแม่งขึ้นไปวาง
ไม่ไม่จูนี่สแกนจูนี่สแกน
ชะตาด้วย
อ๋อเหรอ สแกน
ชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้
ชะตา ชะตาขาด
กูเนี่ยคือชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ไอ้เหี้ย
อืม
ไม่ได้เป็นสักรอบ
แหมใจเย็นหน่อยนะขนาดดูเราเนี่ยตายมาสี่ห้ารอบยังไม่โวยวายอะไรเลย
ปุ้ม
ไปทางไหนวะ
โอ้ผมไม่ได้เป็นไง
ใครปิดประตูลัดไว้เนี่ย <coughs> เอ๊ะ
ตายมันไม่ใช่ปัญหาหรอกติดไม่ได้เป็นเลยเนี่ย
แม่งน่าสงสารโอกาสโอกาสน่าจะต่ำเกินไป
ไม่ได้ แม่งกูก็ไม่อยากเป็นเหมือนกันแหละใช่ไหม
เออ
เป็นแล้วกูจะไม่ฆ่าคนเข้าใจไหม
อะไรวะเนี่ย
ได้ฆ่าคน อย่าบอกนะพี่เป็นอ่ะ
ฮะ กูหมายถึงรอบที่แล้ว
ก็เนี่ย
รอบที่
เนี่ยไม่มีไม่มีคนตายเลย พี่เป็นว่าเนี่ย
รอบที่แล้วไอชิบหาย
แต่ตอนแรกพี่ไม่ได้บอกรอบที่แล้ว
กูหมายถึงว่าถ้าเกิดเป็นรอบที่แล้วหรือรอบไหนเนี่ยแหละถ้าเกิดกูเป็นก็คือกูไม่กูไม่ฆ่าใครทั้งนั้น
เหรอ
ไอ้เหี้ยบางคนมันอาจจะก๊อปฝีมือกูก็ได้เอาไปใช้เรียนแบบ
ก๊อปฝีมือว่ะ
แบบก๊อปเอาไปเรียนแบบไงว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดมันทำอย่างนี้ให้ให้ ให้ตายใจมันก็อาจจะทำให้กูตายใจเหมือนกัน
อ่ะภารกิจผมเสร็จหมดแล้วนะ
เออ
กันเหมือนกันเหมือนกันโอเค
เฮ้ย
เนี่ย
นี่ไงเนี่ย
ไม่เป็นนะ
<laughs> easy
ใครเป็นวะใครเป็นวะ
ใครเป็นใครเป็น
ชีวิตเป็นนะ
นะใครเป็น
ไอ
ทำไมอะ
นะใครเป็น
ไอพลเนี่ย
ชีวิตเหรอ
เรียบร้อยคุณพลนี่
โอ้ยพล
ไม่อยากให้เครียด
ไม่เป็นเลยวะ
มีอันนี้ไหมตั้งตั้งค่าให้แม่งเป็นคนเดียว
พักไหมพักไหม
พักกันนี่ไหม
เออทำไมอย่างนั้นแหละ
ถ้าตายเนี่ย อ่ะอีกตาหนึ่งถ้าตายเนี่ยกูไม่ได้เป็นกูเลิกเล่น
รักไป
ไอ้เหี้ยเสียงแต่ละคนแม่งไม่ต่างจากซอมบี้เลยไอ้เหี้ย
เออ
เนี่ยแม่ง
เอางี้ไหมฟ้องแอดมินบอกเฮ้ยเนี่ยแอดมินทำไมไม่ให้เขาเป็นเลยอ่ะให้เป็นหน่อยดีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เล่นเลยกูลบเกมทิ้งเลย
เออ
<laughs> ลบเกมเลยว่ะโอ้โห